นี่คือสิ่งหนึ่งค่ะที่เป็นบทบาทสำคัญของพี่ปิ๊กนะคะ ก็คือการเชื่อมโยงวัตถุดิบจากชุมชนค่ะ สู่อาหารที่สร้างสรรค์ และก็เพื่อสุขภาพที่สำคัญไม่ใช่แค่สุขภาพร่างกาย แต่ว่าจิตวิญญาณต้องตื่นรู้ค่ะนะคะนั่นก็คือ Soul Food Creator นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของอาหารที่แบบเป็นเรื่องของจิตวิญญาณน่ะนะคะ แล้วก็อาหารที่เป็นจิตวิญญาณแบบนี้เนี่ยนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับเรา มันช่วยเราได้ขนาดไหนยังไงนะคะ สำหรับพี่ปิ๊ก พี่ก็เป็นผู้บริหาร เป็นผู้ก่อตั้ง แล้วก็เป็นผู้บริหารของบริษัทภูมิใจ คอร์ปอเรชั่น นะคะ ก่อตั้งโครงการ Starlight ค่ะ ภายใต้การบริหารที่ดีนะคะ พร้อมกับเรื่องราวของภารกิจต่างๆมากมาย ที่สำคัญก็คือเป็นผู้ก่อตั้ง และก็ผู้บริหารของ All Good Cacao Bistro ค่ะ Food for Soul สุดท้ายท้ายสุดค่ะ ที่ควบคู่มากับชีวิตของท่านก็คือการที่จะทำอย่างไรให้อาหารที่ท่านปรุงเนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำให้ทุกคนที่ได้รับประทานเหมือนที่หมอนกบอกนะคะ ว่าทานแล้วติดใจอ่ะนะคะ แต่บางทีหาซื้อยากอ่ะ ทำยังไงดี ทำเองได้ไหม วันนี้พี่ปิ๊กค่ะ ก็มีประสบการณ์แบบนี้อยู่แล้วค่ะ ก็เชื่อว่าหลายคนหลายท่านอาจจะคุ้นเคยหรือรู้จักนะคะ สวัสดีค่ะพี่ปิ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณกุ้ง
<laughs> สวัสดีค่ะ อ่ะเอาคร่าวๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะไม่มีเวลามากในการดูอาหารที่พี่ปิ๊กโชว์
สวัสดีค่ะ ได้เลย ใช่ ไม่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 ต้องห่วง
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะทำเวลาให้
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้ให้มั่นใจเลยว่าสำหรับไลฟ์ครั้งนี้ทุกคนจะสนุกสนานแน่นอน
อ่า ค่ะ
เพราะว่าพี่เตรียมคอนเทนต์ทั้งแบบที่เป็นคลิปแล้วก็เป็นของสดเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังนะคะมันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วทำไมเราต้องบริโภค เราควรจะบริโภคมันให้ถูกต้องยังไง พี่อยากจะพูดถึงเรื่องประเด็นของ white meat ทำไมเราต้องมาคุยกันเรื่อง white meat สิ่งที่พี่กำลังจะนำเสนอในวันนี้ไม่ได้บอกว่าคุณต้องล้มเลิกสิ่งที่คุณชอบหรือสิ่งที่คุณทาน แต่พี่อยากให้คุณเปิดใจแล้วก็ลองฟังดูว่าไอ้รูปแบบของการบริโภคในแนวที่ ทาน white meat เป็นหลัก แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับ diet ชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่า DASH diet เพราะฉะนั้น diet ที่เป็นแบบ DASH diet เนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราควรจะต้องพิจารณาก็ได้ ส่วนเรื่อง ไอ เอฟ เอย เวแกน เอย เวจจี้ เอย เหล่านั้นเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกเป็นไลฟ์สไตล์ของเรานะคะปิ๊กเอาสูตรลับ ของที่ร้านเนี่ยมาให้ไว้ตรงหน้าตรงนี้เลย แล้วนี่มันก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็น digital footprint อยู่แล้วนั่นหมายความทุกคน rerun ได้ แต่สิ่งที่พี่อยากให้เป็นของขวัญก็คือไปทำเถอะค่ะ ไปทำให้คนที่คุณรัก ไปทำให้คนที่คุณเคารพได้ทานรวมทั้งให้ตัวคุณเองก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วถ้าทำได้ทำไม่ดีมีปัญหาอะไรทักทายกันเข้ามานะคะ แล้วสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ว่า มันจะมีพวกพืชผักอะไรบางอย่าง ซึ่งบางทีเราอยากให้ลูกให้สามีทานหรือคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งตัวเราทาน แต่ทำไมเขาไม่ทานสักทีอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นของใกล้ตัวที่บางทีเราเมินมันเนี่ยที่อยากเอาเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา อยากจะลองนำเสนอเนื้อหาแบบนี้ แล้วดูซิว่ามีผู้คนสนใจไหม ถ้าสนใจก็ feedback กันเข้ามาที่ Pachara Clinic แล้วเดี๋ยวเรา มีโอกาสปิ๊กอาจจะได้มานำเสนออีกหลายๆแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะไปกันเลยเราว่ากันด้วยเรื่องของ cacao หรือโกโก้พี่อยากให้เลยพี่อยากให้เราได้เข้าใจเลยเพราะพี่เชื่อว่าในเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับคุณคุณงามความดีของโกโก้หรือ cacao เนี่ยคุณไปหาอ่านหารับรู้ได้หมดนะคะมีทั้งคลิปมีทั้งอะไรมากมาย โกโก้กับ cacao คือยังไง cacao คือถ้าให้ง่ายๆเลยนะคะที่เราเรียกว่า cacao cacao ก็คือเหมือนเป็น raw mat อะค่ะเหมือนเป็นตัวผลโกโก้หรือตัว mass โกโก้ที่ ยังไม่ได้ไปแปรรูปใดๆนะคะถ้าใครสนใจอยากอ่านทฤษฎีเรื่องนี้เนี่ยในหน้าเพจของออกูดเนี่ยที่ที่ Facebook เนี่ยเรามีนะคะ สามารถไปอ่านได้มีรายละเอียดนะคะหลักๆก็คือเวลาเราเรียกว่าโกโก้เนี่ยค่ะมันจะไปเป็นเรื่องของเครื่องดื่มซึ่งมันจะต้องทำไมคะใส่นมใส่น้ำตาลใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็ไปสู่เรื่องของการทำที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไปผ่านอุณหภูมิความร้อนสูง นะคะเขาถึงเรียกว่าเป็นโกโก้แต่เวลาเรามาพูดถึง cacao เนี่ย cacao มันก็คือเราทานเช่นเราทานจากเม็ดสดทานน้ำสดอย่างเงี้ยนะคะอย่างที่หมอนกเคยอาจจะได้มีประสบการณ์มาทานที่ร้านบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวนี้ในประเทศไทยเนี่ยก็มีสิ่งเหล่านี้แล้วก็เอาไปคั่วจนกระทั่งเป็นเม็ดเป็นเปลือกแบบเนี้ยนะคะอันนี้ถ้าเราจะทานให้ดีอะค่ะคำแนะนำคือให้ทานเป็นตัวที่เป็น mass นะคะเป็น mass ก็คือตัวนี้ก็คือการเอาเม็ด ไป อยู่ในหม้อโม่นะคะในประเทศไทยมีแล้วนะคะเราไปหาซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็น origin ทางอีสานภาคเหนือนะคะมีตอนนี้มีของไทยแล้วแต่ที่เราเจอในซูเปอร์มาร์เก็ตเราเราไปเจอค่ะที่มันเป็น compound ก็เหมือนกับเป็นช็อกโกแลตหรือโกโก้ที่เขาปรุงรสมาแล้วเนี่ยอันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ปิ๊กพูดนะคะสิ่งที่ปิ๊กกำลังพูดว่าเป็น mass เนี่ยมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจะมีความขมอยู่บ้างนะคะแล้วก็เราจะต้องเอาเขาเนี่ยมาปรุงแต่งเล็กน้อยเช่นเอามาชงกับน้ำร้อนถ้าใครที่เป็นคนทานแบบขมๆหน่อยเหมือนคนทานดื่มกาแฟดำได้ก็ใช้นะคะหรือถ้าเป็นใครที่ อยากจะขอแบบมีหวานเล็กน้อยก็เติมไปนะคะอาจจะนิดหน่อยสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลหรือใช้นมก็ได้นะคะอาจจะเป็นนมอัลมอนด์นมที่เราดื่มเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ควรจะเป็นนมที่ low fat แล้วก็เป็นนมที่ไม่มีความหวานนะคะทีนี้สีขาวๆนี่คืออะไร สีขาวๆก็คือว่าโกโก้จาก mass เนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเจอ mass เราเพิ่งมามี mass ดีๆกันเมื่อน่าจะไม่เกิน สามสี่ ปีนี่มั้งคะในประเทศไทยถ้าหมายถึงผลิตจากประเทศไทยนะคะ เอ่อหนึ่งกิโลพันกรัมเนี่ยเรียกว่าเรา consume นะคะต่อวันเนี่ยแค่ประมาณเอ่อยี่สิบห้ากรัมนะคะก็เพียงพอแล้วก็ลองคิดดูว่ากิโลนึงเราจะกินไปกี่วันนะคะซึ่งบางทีมันไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นกิโลก็ได้นะคะเอ่อแต่ทีนี้พอเวลาเขาสกัด ไขมันนะคะหรือว่าเขาเรียกว่า cacao butter เนี่ยออกมาซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสุดยอดของโกโก้เลยนะคะ มันคือเอาไปใช้ในเรื่องของเวชสำอางด้วยนะคะโอ้คลินิกพัชระน่าจะรู้จักเรื่องของตัวนี้ดีแน่ๆนะคะเพราะมันเป็นเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆแล้วก็ไปเป็นยาด้วยนะคะส่วนใหญ่เขาจะสกัดส่วนเนี้ยออกพอสกัดเสร็จปุ๊บมันจะไปเป็นกากค่ะคุณจะเห็นกากที่อยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นกากเนาะ จากกากปุ๊บเนี่ยเขาถึงจะเอากากเนี่ยค่ะไปปั่นเป็นผง แล้วที่เราเติบโตมาค่ะหลายยี่ห้อที่เรารู้จักกันนะคะเราก็คิดว่านั่นแหละเราทานโกโก้แล้วนะคะจริงๆแล้วนั่นแค่เป็นสูตรเอ่อเศษเสี้ยวนะคะที่เขาได้สกัดส่วนอื่นออกไปเพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ปิ๊กอยากจะพูดถึงเรื่องโกโก้เนี่ยอยากให้เรา เลือกบริโภคให้ถูกคุณอาจจะได้ความสะดวกสบายในตัวที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นตัวผงนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีสารบางตัวที่ช่วยให้ละลายเร็วซึ่งแน่นอนค่ะในแง่ของ เอฟ ดี เอ หรือ อย เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นส่วนของสารเคมีที่รับได้แต่อย่างที่ อย่างเราอย่างเงี้ยนะคะอย่างทางทางร้านเราหรือว่าสิ่งที่ปิ๊กอยากจะยืนให้กับผู้บริโภคหรือพวกเรากันเองเนี่ยนะคะอยากให้เราทานแมสค่ะไม่จำเป็นต้องไปทานผงเดี๋ยวปิ๊กจะโชว์ให้ดูนะคะว่าเมื่อเราทำเป็นแบบที่เป็น ชงแบบแมสเนี่ยมันจะง่ายดายกว่าที่เราคิดเลยแล้วคุณจะได้เท่ากับคุณได้ไขมันดีเข้าไปด้วยนะคะเป็น whole food เข้าไปเลยนะคะตรงนี้ไม่เร็วไปเนาะถ้าปิ๊กพูดเร็วไปใครช่วย แชทมาบอกก็ได้นะคะเอาเอาเลยค่ะเดี๋ยวจะมีคนทำให้ดูนะคะจะเห็นว่าอันนี้นะคะจะเป็นน้ำที่เป็นน้ำอุ่นน้ำร้อนเลยอะค่ะอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อประมาณสักสองร้อยมิลลิลิตร ได้นะคะ หรือจะหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ก็ได้นะคะ โอเคนะคะอ้าว เทเลยค่ะเพราะพี่ไม่เห็น measure ใช่เลยค่ะ
ชัดเจนค่ะชัดเจนค่ะ
โอเค โอเค
วันนี้นำเสนอน้ำโกโก้
ใช
ซึ่ง่ สามารถที่จะทดแทนชาต่างๆที่อาจจะทำให้เรานอนไม่หลับอาจจะทดแทนกาแฟ ทำให้เราตื่นด้วยโกโก้เพราะในโกโก้ก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะมีคาเฟอีนเช่นเดียวกันแต่
เห็นไหมคะเมื่อกี้เราลงไปเป็นก้อนๆเนี่ยนะคะเราสามารถคือคือจริงๆแล้วถ้าไม่มีอุปกรณ์ที่เรากำลังทำเนี่ยคุณสามารถแบบคนได้ปกติอะค่ะแต่อันนี้เราอยากจะทำให้เห็นว่า
ค่ะ
เอ่อมันก็ง่ายนะคะจริงๆเครื่องมือนี้ก็เป็นหลักร้อยซื้อเก็บไว้ที่บ้านก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะแป๊บเดียวละลายแล้ว อันนี้คือจะทำให้เห็นว่า
แค่
มันละลายได้เลยค่ะเมื่อกี้เหมือนใครอยากจะถามอะไรนะคะ
อ๋อแค่แค่แค่เม็ดแค่เม็ดอย่างนั้นแล้วก็น้ำอุ่นอย่างนี้เลยพี่ปิ๊ก
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ดูที่เป็นนมร้อนด้วยนะคะ
อ้า ว แล้วใน
เนี่ยค่ะ
นี้ก็จะมีไขมันดีของโกโก้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อแบบแบบผงน่ะไขมันดีเขาถูกเอาเอาแยกออกไปแล้ว
แน่นอนอันนี้ ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ไม่เหลือละแต่อันเนี้ยยังเหลือไขมันดีซึ่งมันดีต่อสุขภาพมากค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ได้เลยเนี่ยค่ะแต่มันอาจจะมีมันอาจจะมีสิ่งนี้อยู่บ้างโทษนะคะมันอาจจะมีเห็นไหมคะมันอาจจะมีดูว่ามันมีเหมือนเป็นเหมือนมีผลึกอะค่ะซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีเราไม่ควรจะหลีกเลี่ยงที่เราจะไม่เราจะไม่ทานสิ่งนี้ไปอะค่ะเราไปคิดเอาเองว่าเราจะต้องทานแบบเป็นผงแต่พี่ต้องบอกก่อนนะคะว่าในสัดส่วนนี้เป็นสัดส่วนที่ที่ของเราแนะนำคือหมายถึงว่าที่ร้านจะนำเสนอค่อนข้างเข้มข้นถ้าบางคนไม่ค่อยอยากทานเข้มข้นเนี่ยคุณสามารถจะใส่เมื่อกี้เนี่ยนะคะครึ่งนึงเลยนะคะน้องเขาช่วยทำค่ะ อันนี้พี่ก็ตั้งไว้อย่างนี้เนาะ เห็นกันนะคะ
ชัดเจนค่ะพี่ปิ๊กขา
อ่าค่ะดีค่ะอันนี้ก็นมเราก็ไปอุ่นอุ่นแบบอุ่นคุณจะอุ่นผ่านไมโครเวฟคุณจะตั้งอุ่นก็ได้นะคะเราไม่ต้มนะคะพี่จะบอกนิดนึงเราจะใช้วิธีชงอย่างที่บอกนะคะเอ่อเอ่อโมเลกุลต่างๆหรือว่า nutrient ต่างๆของโกโก้ไม่จำเป็นต้องไป burn จนเกินไปเนี่ยค่ะดูนะคะเห็นไหมคะเนี่ยเห็นเป็นเกล็ดใช่ไหมคะเนี่ยดู พอปั่นปุ๊บหรือเราคนก็ได้นะคะจริงๆเราก็แค่คนๆๆเนี่ยไปละละลายละแค่นี้เลย เราสามารถดูแลชีวิตเราได้ด้วยหนึ่งแก้วแบบนี้ค่ะตอนเช้าเนี่ยถ้าเราได้ทานสักหนึ่งแก้วเนี่ยนะคะ เรียกว่าคุณอยู่ได้ไปครึ่งวันเลยแล้วมันดีต่อการทำงานของสมองด้วยเพราะมันมีสารที่เป็นฟลาโวนอยด์ด้วยนะคะที่เข้าไปช่วยเกี่ยวกับระบบเลือดเกี่ยวกับระบบสมองนะคะมีตัวโคโลฟีนอลแล้วก็อีกหลายๆตัวมากเลยนะคะที่ทำให้เราเนี่ย ทั้งกระปี้กระเป๋าทำงานได้ดีเอ๊ะมันมีคาเฟอีนเหมือนกับกาแฟหรือเปล่ามันทำให้เราตื่นเหมือนกาแฟหรือเปล่ามันไม่ได้มีเป็นคาเฟอีนนะคะแต่มันมีสารที่ทำงานใกล้เคียงกับคาเฟอีนแต่มันเบาบางมากค่ะแล้วก็มันกลับกลายเป็นทำหน้าที่ในการกระตุ้นการตื่นรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ปิ๊กอยากจะเชียร์มากๆเลยค่ะเพราะว่าเราคนไทยผลิตได้ นะคะปิ๊กแนะนำว่าให้ทานโดยการชงกับน้ำร้อนเห็นไหมคะก็ก็ดีต่อสุขภาพเลยนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรที่ต้องเติมถ้าใครอยากเติมเติมน้ำผึ้งก็ได้นะคะนิดหน่อยเพื่อให้มันมีความความหวานปลาแรมขึ้นมาเห็นไหมคะว่ามันง่ายกว่าที่เราคิดมากเลย โกโก้เนี่ยช่วยเรื่องของเอ่อหัวใจด้วยเพราะมันทำงานเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะแล้วก็มันช่วยเรื่องของเอ่อการคลายเครียดได้ด้วยนะคะเพราะว่าสารฟลาโวนอยด์ก็ไปทำงานเอ่อเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองด้วยนะคะนอกจากนั้นก็มีเรื่องของเอ่อผิวพรรณเราก็จะดีด้วยทำสิ่งนี้ดูแล้วคุณลองค้นพบด้วยตัวเองสิว่าคุณเองคุณรู้สึกยังไงคุณสัมผัสได้ไหมถึงถึงสิ่งที่มันแตกต่างจริงๆกับ
เสริมพี่ปิ๊กนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ให้สังเกตนะคะ คนไข้ทุกท่านให้สังเกต cacao ของพี่ปิ๊กเมื่อกี้ที่เป็นเอ่อโกโก้สด ในโกโก้สดอะสังเกตใช่ไหมคะว่าพี่ปิ๊กจะมีน้ำแข็งก้อนหนึ่งที่มันเป็นสีม่วง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยหมอได้ความรู้จากพี่ปิ๊กเลยว่า
อืม อืมอืมอืม
เมล็ดโกโก้สดข้างในจะมีสีม่วง แล้วสีม่วงเนี่ยมันคือ
อืม
สีม่วงคือสีของสมอง <laughs> อ่าอย่าลืมนะคะดังนั้น่
อื มใช่ ใช
ให้เราสังเกตสีของการของอาหารแต่ละชนิดแล้วเราจะรู้ทันทีว่าสีอาหารแต่ละชนิดเนี่ยมันช่วยระบบร่างกายเราจุดไหนบ้างสีม่วงก็คือสมองความจำแล้วสามารถกระตุ้นระดับเซลล์ส่งผลให้สเต็มเซลล์เกิดการตื่นรู้
อืม สมอง ดีมาก ขอบคุณมากที่หมอนกชี้ประเด็นนี้เพราะว่าในการทำงานของสีทางด้านอาหารของพี่เนี่ยพี่มองมาจากมิติของโซล หมายถึงว่ามองมาจากมิติว่าสิ่งเนี้ยมันเข้ามาในตาเขาเสพเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงมันไปทำงานกับส่วนไหน ส่วนเมื่อกี้หมอนกก็ได้เชื่อมโยงแล้วว่าในเชิงวิทยาศาสตร์ที่บอกว่ามันไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสมองเรามาพูดถึงเรื่องไวท์มีดละมันจะช่วยเรื่องให้จิตใจเราไลท์ขึ้นเบาขึ้นนะคะในการย่อยมันก็ไม่หนักหนาสาหัสเกินไปเวลาเบาใจจังนะคะก็เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่เป็นประเภทของไขมันสูงนะคะหรือว่าเป็นเนื้อแดงหรือทำเรื่องของเอ่ออะไรนะคะคีโตอะไรแบบนี้นะคะบางทียังจะต้องทานพวกโปรตีนประเภทนี้เยอะๆก็แล้วแต่ที่คุณจะเลือกเป็นไลฟ์สไตล์ของคุณพูดง่ายๆระบบของการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยดู active ขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นเราจะเข้าสู่ ตัว demo อาหารให้ดูนะคะวันนี้ปิ๊กไม่แน่ใจว่าผู้ฟังเนี่ยอยู่ในรูปแบบไลฟ์สไตล์กันแบบไหนแต่เอาง่ายๆฟังกันง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นแนวเมดิเตอร์เรเนียนเขาก็เน้นไปทางเนื้อขาวอยู่แล้วค่ะก็คือจะปลาจะไก่จะอาหารทะเลแบบนี้เป็นต้นนะคะเราจะต้องเข้าสู่ตัวเมนูของเรากันแล้วนะคะเดี๋ยวปิ๊กจะขออนุญาต เริ่มด้วยตัวซุปผัก กะหล่ำปีนะคะแล้วก็จะมีหัวหอมนะคะกะหล่ำปีมันสองร้อยกรัมจะมีหัวหอมประมาณสามร้อยกรัม แครอทสองร้อยกรัม นะคะแล้วก็ตัวหัวไชเท้าสองร้อยกรัม แล้วก็จะมีขึ้นช่ายห้าสิบกรัมนะคะอันนี้คือตัวผักที่เราจะใช้ ส่วนตัวปรุงรสเนี่ยก็จะมีกระเทียมสามสิบกรัมนะคะรากผักชีสี่สิบกรัม มี ซีอิ๊วขาวประมาณสามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะอย่าลืมนะคะอันนี้สำหรับน้ำเจ็ดลิตรนะคะสูตรนี้แล้วก็น้ำกระเทียมดองแปดสิบมิลลิลิตรนะคะแล้วก็จะมีเกลือห้าสิบกรัมนะคะอย่าตกใจเพราะว่าอันนี้มันใช้กับน้ำเจ็ดสิบลิตรแล้วมันจะเป็นเบสที่เราใช้ปรุงแต่งไปในทุกๆจานเหล้าจีนมีหรือไม่มีก็ได้นะคะเป็นเรื่องของกลิ่นความหอมถ้ามีก็ใส่ไปนะคะประมาณสิบห้ามิลลิลิตร วิธีทำน้ำซุปผักหรือตุ๋นตัวน้ำผักเนี่ยเราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะแล้วเราจะใส่ทุกอย่างไปตอนที่น้ำยังไม่เดือด นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ที่จะบอกให้นะคะว่าจริงๆแล้วกระเทียมเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่ทำให้ทุกๆอย่างอูมามินะคะคนไทยกับไม่เชื่อว่าส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญนะคะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะใส่พวกผงชูรสและอะไรก็ตามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้มนะคะเราจะหลังจากเราใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเนี่ยเราจะเร่งไฟขึ้นมาสักนิดหนึ่ง นะคะเพื่อให้น้ำมันเดือด แล้วเมื่อน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะลดไฟลงนะคะ เราจะตุ๋นแบบนี้เนี่ยไปประมาณ สี่สิบห้า นาที นะคะ ด้วยไฟอ่อนๆ ทำไมเราทำแบบนี้รู้ไหมคะ นี่คือวิธีที่เราจะค่อยๆดึงหรือว่า extract อะค่ะ ตัววิตามิน ตัวคุณค่าต่างๆ ความหวาน ความอะไรต่างๆ อย่าเข้าใจผิดนะคะ ว่าเวลาเราต้มซุปหรือต้มอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเร่งไฟแรงๆ แล้วให้มันสุกเร็วๆ ไม่ใช่ค่ะ เราให้เขาสุกช้าๆ แต่ สี่สิบห้า นาทีพอค่ะ เราอาจจะเตรียมผักใช้เวลาสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที เอาเป็นว่าเราทำน้ำซุป เจ็ด ลิตรเนี่ย ในหนึ่งชั่วโมง คุณเอาไปใช้ได้อีกไม่รู้กี่วันเลย นะคะ แล้วก็มากรองแยกนิดหน่อยนะอาจจะมีพวกกากพวกเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนได้น้ำซุป ใสๆแบบที่เห็น
แนะนำให้เอาซุปนะคะ น้ำซุป เก็บในลักษณะของเป็นคิ้วนะคะ ก็เหมือนเราทำน้ำแข็งน้ำซุปเนี่ยแหละค่ะ เก็บเอาไว้ใช้ นะคะ สี่หลุมเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ถ้าคุณทำ เอ่อ หนึ่งลิตร คุณก็ต้องใช้แบบนี้สี่พิมพ์นะคะ ก็นำไปแช่แข็ง แล้วเมื่อแช่แข็งแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นก้อนเหมือนน้ำแข็ง เราเวลาจะใช้เราก็แค่เอากลับมาละลายในหม้อต้มเท่านั้นเอง
ฟักทองนะคะสำหรับหนึ่งที่นะคะ วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ซึ่งจริงๆก็เป็นของในบ้านเราเนาะฟักทอง อันนี้ฟักทองไทยนะคะหนึ่งที่เนี่ยเราจะใช้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะแล้วก็ผสมกับฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ประมาณสักสามสิบกรัมแต่ว่าถ้าเรามีอะไรนะคะก็ใช้สิ่งนั้นได้เช่นถ้าเรามีฟักทองไทยมากกว่าหรือฟักทอง ญี่ปุ่นมากกว่าก็อย่างใดมากกว่าหรือสัดส่วนให้มันรวมกันแล้วได้สักประมาณสองร้อยกรัมแต่ว่านี่เป็นสูตรที่เราทำออกมาแล้วมันอร่อยที่สุดนะคะอ่าสิ่งต่อไปนะคะที่จะต้องใช้ในการทำซุปก็คือหัวหอมนะคะหัวหอมเนี่ยเราก็จะซอยเป็นเต๋าซอยเป็นแว่นไม่มีประเด็นหรอกค่ะเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะนิ่มแล้วเดี๋ยวเขาจะไปถูกบดแต่ที่ทำเป็นเต๋าเนี่ยเขาจะได้นิ่มง่ายๆนะคะส่วนอันนี้เป็นไขมันเราใช้ที่ที่ของเราเนี่ยเนื่องจากเรามี cocoa butter แท้เราก็จะใช้ cocoa butter ซึ่งจะไม่มีเรื่องของ ส่วนผสมที่เป็น dairy นะคะหรือเราไม่มี cocoa butter เราก็ใช้น้ำมันพืชอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นตัวในการผัดเครื่องปรุงนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งสำคัญที่ก่อนหน้านี้เราพูดกันไว้แล้วนะคะก็จะเป็นตัวน้ำซุปผัก นะคะเราจะใช้ประมาณสองร้อยมิลลิลิตร ต่อหนึ่งที่นะคะเพราะเดี๋ยวตอนที่เราไปเคี่ยวซุปเนี่ยมันก็จะระเหิดออกไป ทั้งนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าเราเก็บเอาไว้เราต้มแล้วเราเก็บเอาไว้ในลักษณะคิ้วอย่างในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็เอามันมาละลายนะคะแค่ว่าให้มันละลายจากสภาวะน้ำแข็งเท่านั้นเองที่เมื่อกี้ส่วนผสมแรกนะคะอันนี้เราก็เอาพอตัวหม้อที่เราจะใช้ต้มซุปเนี่ยนะคะมัน พร้อมแล้วเนี่ยร้อนเราเปิดไฟแรงนิดนึงก่อนได้นะคะในเบื้องต้นแต่ว่าเวลาทำจริงๆเราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะจะใช้ไฟประมาณกลางๆโอเคอันนี้พอ cocoa butter ละลายปุ๊บเราเอาหอมลงเลยค่ะผักนะคะโอเค เนี่ยเราก็จะใช้ไฟไม่ต้องแรงนะคะตรงนี้เราผัดแค่ให้ของมันเข้ากัน ให้หอมเข้าเป็นใสๆนิดนึงนะคะให้มีกลิ่นหอมๆขึ้นมานะคะ จริงๆจะใส่หอมเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้ถ้าใครชอบทานหอมนะคะ อย่าลืมนะคะสูตรนี้ที่เราทำเนี่ยจะสังเกตว่าเราจะยังไม่มีการใส่เติมเกลือเติมพริกไทยทั้งสิ้นเพราะว่าในตัวสูตรน้ำซุปเราเนี่ยน้ำซุปผักเราเนี่ยมีรสชาติอยู่แล้วนะคะนี่เราก็จะใส่ตัวฟักทองค่ะนี่ก็ใส่พร้อมกันได้เลยค่ะทั้งฟักทองที่เป็นญี่ปุ่นแล้วก็ฟักทองไทยเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราจะผัดไปสักพักหนึ่งจนกระทั่งเขาจะมีความนิ่มๆนะคะแล้วเราถึงจะมาเติมน้ำซุปค่ะ คราวนี้เราผัดไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะมันก็จะอาจจะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะเริ่มจะใกล้ๆดูเหมือนฟักทองจะเริ่มมีความสุกแต่ว่ามันจะแห้งๆเราก็อาจจะเอาน้ำซุปที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้สองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยนะคะมาช่วยเติมนิดนึงนะคะพอให้มีน้ำแล้วเราก็ผัดต่อค่ะยังไม่เติมน้ำซุปสักทีเดียวนะคะเพราะเราอยากให้ตัวฟักทองเขามีความนิ่ม มีความใสเห็นไหมคะมีส่วนที่ใสมากขึ้นกว่านี้นิดนึง หัวหอมเข้าใสๆอันนี้เราเติมน้ำที่เหลือทั้งหมดนะคะน้ำซุปนะคะที่เหลือทั้งหมด นะคะส่วนนี้พอมาถึงตรงนี้นะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เพิ่มไฟได้นะคะเร่งไฟนิดนึงก็ พอเราผัดสักพักเห็นไหมคะเข้าใสๆอันเนี้ยแล้วก็ฟักทองเริ่มฉ่ำๆน้ำจากที่เมื่อกี้เราเติมไปตอนแรกนะคะคราวนี้เราเติมน้ำที่เหลือทั้งหมดนะคะน้ำซุปนะคะที่เหลือทั้งหมด เเราจะต้มนะคะโดยประมาณนะคะ อีกสักประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะระหว่างที่เรา เคี่ยวเขานะคะที่เมื่อกี้บอกประมาณสัก ยี่สิบ นาทีเนี่ยเราก็มาคอยคนไปด้วยนะคะแล้วก็คอยบี้ๆให้เขานิ่มๆนะคะส่วนไหนที่ยังไม่นิ่มเราก็ช่วยกันบี้ๆบดๆในเวลาเดียวกันถ้าเมื่อกี้น้ำมันแห้งเนี่ย จากน้ำซุปเราก็เติมน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะไม่เกิน ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะเติมแบบน้อยๆอะค่ะพอให้มันมีน้ำเป็นลักษณะเนี้ยค่ะคลุกคลิกเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาเนี่ยใสจนเกินไปนะคะอีกสักประมาณ ห้า นาทีนะคะถึง สิบ นาทีจนกว่าเนี่ยค่ะที่ฟักทองมันจะนิ่มๆเคี่ยวมาถึงประมาณสัก ยี่สิบ นาทีอย่างที่บอกนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยได้เติมน้ำลงไปอีกนะคะประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะตอนนี้ก็เกือบจะได้ที่ละเคี่ยวต่ออีกนิดเดียวนะคะจากตรงนี้เนี่ยเราก็จะเดี๋ยวเราจะคะปั่นเพื่ออะไรก็คือปั่นเพื่อให้เขาเละละเอียดอะนะคะเป็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะให้เป็นจนเป็นเนื้อซุปอะนะคะ เนื้อข้นๆขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะลักษณะซุปที่เรากำลังนำเสนออันนี้มันจะเป็นซุปที่มีความเข้มข้นนะคะมันจะไม่ใช่ซุปแบบใสๆนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเราอยากให้ได้คุณค่าจากฟักทองแล้วก็จากน้ำซุปผัก เต็มที่นะคะแต่ถ้าใครจะชอบแบบเนื้อเหลวเนื้อใสหน่อยนะคะก็เอาน้ำซุปผักที่เราเตรียมมาไว้นั่นแหละค่ะมาเติมนะคะมันจะได้มีรสชาติของความหวานของน้ำต้มผักไปอยู่แล้วนะคะ เห็นว่าเนื้อที่มันปั่นสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมันจะเนียนนวลขึ้นมานะคะเอ่อถ้าที่บ้านใครนะคะมีเป็นเครื่องปั่นแบบเป็นโถเหล็กไอ้โทษค่ะโถแก้วอะไรเงี้ยก็ได้นะคะไม่ต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้ก็ได้นะคะเป็นที่ปั่นนะคะปั่นบดละเอียด ประมาณนี้ก็จะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้แล้วนะคะเอาเป็นอันว่าตัวซุปเนี่ยเราจบแล้วนะคะ จะเห็นว่ามันจะมีความข้นๆอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะมีความข้นอย่างนี้นะคะ อ่าถ้าใครไม่ชอบข้นอย่างที่บอกนะคะเติมน้ำซุปผักที่เราทำเอาไว้นะคะในปริมาณที่เราพอใจนะคะ
ใช่ คือเวลาผัดเวลาทำอะไรเนี่ยหมอได้ทริคในเรื่องนี้คือใช้ cocoa butter แทนน้ำมัน
ใช่ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
เอ่อแค่ก้อนใช่แค่ก้อนเล็กๆนิดเดียวอ่ะ
ใช่ใช่จริงๆใช้นิดเดียวแต่ว่าเราสามารถเนี่ยค่ะเอ่อหาซื้อได้นะคะตอนนี้ก็เริ่มมีแล้ว
น่ะ อ่า ใช่ซึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยคือไขมันดีนะคะแล้วเอาใช้สำหรับผัดสำหรับทำอาหารที่เกี่ยวกับผัดได้ โดยที่เรา
ปิดเสียง
เราสุขภาพดีด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อ่ามาต่อนะคะก็คือว่าเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเสียงมันจะนั่นก็คือว่าเอ่อเป็นเรื่องขององค์ประกอบแล้วนะคะไว้นี้ที่จะเข้ามา
การทำที่ตัวประกอบซุปนะคะเมื่อกี้เราได้ตัวซุปไปแล้วนะคะ สำหรับเมนูนี้เราแนะนำให้เป็น white meat อย่างที่บอกนะคะเราจะใช้ scallop กับกุ้งขาวนะคะหรือถ้าใครอยากจะทานเป็นปลาอยากจะไม่กินกุ้งหรือจะไม่อยากมี scallop ได้หมดอันนี้เป็นแค่เมนูที่เราแนะนำวิธี โกโก้นะคะ เราหรือถ้าที่บ้านมีน้ำมันมะกอกมีน้ำมันพืชได้หมดหรือจะใช้ butter ธรรมดาก็ได้ค่ะสิ่งที่เราจะทำลงไปจะมีแค่ พริกไทยกับเกลือเท่านั้นนะคะทีนี้ในนี้จะให้เทคนิคในการ sear ตัว scallop นิดนึงจะสังเกตว่า เอ่อเราจะไม่ต้องแบบ sear เขานานอยู่ในกระทะนะคะขั้นตอนนี้เราก็โรยพริกไทยไปนะคะแล้วก็ เกลือนะคะเกลือตอนนี้ของเราอยากแนะนำก็คือเป็นเกลือหวานปัตตานีเพราะมันจะมีความปลาแรมปลาแรมหวานอยู่ด้วยนะคะ เราจะไม่ต้องกลับพวกซีฟู้ดเนี่ยบ่อยๆหรอกค่ะเราแค่อพอเขาเริ่มเปลี่ยนสีเห็นไหมคะเป็นสีส้มอย่างเงี้ยแล้วก็กลับแค่แบบ ข้างละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ scallop เนี่ยมันจะมีจากเมื่อขุ่น ขาวขุ่นขึ้นมาค่ะตรงไหนที่เราดูว่ามันเป็นขาวขุ่นขึ้นมาแล้ว ด้านข้างๆนะคะ เราจะไม่แบบเราจะไม่ย่างแบบไฟไม่แรงมากนะคะประมาณถ้าใครใช้ induction ก็อยู่ประมาณสี่หรือห้านะคะเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้ ไฟแรงนะคะเราก็รอเขานิดนึงใจเย็นๆนะคะ ตัว scallop เนี่ยอาจจะใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะลักษณะการทานตัวให้ทั้งสองด้านดูไม่ไหม้นิดนึงนะคะถ้าเราจะเสิร์ฟเพื่อความสวยงาม อ่าอันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะคะพอพอเราเจียไปได้สักพักหนึ่งเห็นไหมคะจะมีความเค็มๆนิดหน่อยแต่ด้านข้างยังมีความ ดูแล้วยังเป็นจุยซี่เห็นไหมคะไม่ไม่ไม่แห้งจนเกินไปเอาขึ้นได้เลยค่ะชีวิตเราเนาะนี่การดูแลตัวเองเนี่ยก็ต้องเอาสีสันเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่แนะนำนะคะให้เป็นพวกไวท์มีทอ่ะเมื่อกี้เราสอนวิธีเซียไปแล้วเนาะอ่ะเราก็อาจจะมาเสียบไม้แต่ถ้าไม่มีไม้ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะเราก็วางลงไปในซุปได้ทีนี้ปริมาณซุปเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยอ่ามันก็จะมาถึงเกือบจะเต็มถ้วยละอันนี้จะประมาณสักสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใช่ไหมคะจากน้ำที่เราเติมเข้าไปอีกห้าสิบถ้าจะทานสองคนคนละสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรกำลังดีแล้วคุณก็มีสลัดมีอย่างอื่นด้วยก็ได้นะคะหรือจะจะทานคนเดียวแบบทั้งวันไม่ได้ทานอะไรมาอยากได้แบบอาหารครบหมู่เลยแล้วก็ทานแบบจบในเมนูเดียวก็อาจจะทานคนเดียวได้แบบนี้ทีนี้จะมาสอนว่าเราจะทำอะไรกันบ้างอย่างที่บอกนะคะเราไม่ได้ปรุงอะไรไปเลยก็อาจจะให้มีการชิมนิดนึงคุณอาจจะ เอาขึ้นมาชิมนิดนึงว่ารสชาติแบบนี้ที่คุณทำเสร็จแล้วมันโอเคไหมถ้าคุณคิดว่าต้องเติมเกลือก็เติมถ้าคุณคิดว่าไม่ต้องเติมก็ไม่ต้องเติมเดี๋ยวพี่จะลองชิมนะคะ อืม ชิมแล้วพี่ก็รู้สึกว่ามันดีแล้วนะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะเติมอะไรแล้ว ส่วนตัวนะคะแต่นี้อาจจะนิดหน่อยนิดเดียวนะคะ ออพอให้มันมีรสชาติที่ลุกขึ้นมาแต่สิ่งที่ต้องเติมแน่ๆสำหรับถ้วยนี้นะคะก็คืออยากจะใส่พริกไทยนะคะเพราะเป็นคนชอบค่ะชอบโดยเฉพาะอันนี้เนี่ยเป็นพริกไทยสุไหงอุเปนะคะไว้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องพริกไทยสุไหงอุเปมันดีงามยังไงนะคะแล้วก็สิ่งที่จะต้องมีก็คือเม็ดฟักทองนะคะอ่ะเราก็จะโรยเม็ดฟักทองไปใครชอบมากใส่มากนะคะใครชอบน้อยก็ใส่ไปลักษณะของการกินที่เป็นธัญพืชเนี่ยมันดีต่อสุขภาพอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็เอาเจ้า สิ่งที่เราทำไว้เป็นซีฟู้ดเนี่ยนะคะมาวางตกแต่งให้สวยงามแบบนี้นะคะแล้วก็เอา ผักนะคะอันนี้ก็เป็นยอดทานตะวันนะคะลงมาใส่ นะคะให้มันมีสีเขียวเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบอย่าง rocket อย่างเงี้ยนะคะก็ใส่ได้ไม่ว่าจะ rocket ใบหยักใบกลมนะคะเอาผักที่เรา รู้สึกว่ามันมาตกแต่งแล้วมันก็ มีประโยชน์ด้วยและเราเองก็ชอบด้วยเห็นไหมคะจากเมื่อกี้จานธรรมดาเนี่ยมันก็เริ่มดูดีขึ้นมาละทีนี้ที่จะไปด้วยกันได้ดีก็คือว่ามีขนมปังสักชิ้นหนึ่งนะคะเอาไปปิ้งในเตาติ้งเนี่ยค่ะเราก็จะได้เมนูอาหารที่แบบมีสุขภาพแล้วก็ดีต่อใจไปด้วยนะคะ
ยังไม่ต้องเชื่อปิ๊กก็ได้ทั้งหมดนะคะที่ปิ๊กพูดแต่ปิ๊กมั่นใจว่าถ้าคุณได้ไปลองทำหนึ่งเลยนะคะซุปผักอันนี้นะคะรวมไปถึงการลองไปทำพัมกินซุปที่ว่านี้นะคะเพราะว่าด้วยสีก็ช่วยเรื่องการย่อยด้วยอารมณ์ก็ช่วยเรื่องความเบิกบานนะคะแล้วก็ เป็นอาหารที่อิ่มได้คุณค่านะคะแล้วก็เบาสบายอันนี้เป็นการเยียวใจสิ่งสำคัญคือถ้าคุณไปทำแล้วเนี่ย คุณลองสำรวจจิตใจและความรู้สึกคุณซิว่าคุณรู้สึกยังไง ถ้าคุณรู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำหรือเรารู้สึก มีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปช่วยส่ง feedback มาบอกที่ Pachara Clinic ด้วยว่าคลิปนี้เนี่ยให้ประโยชน์ไหมได้ให้ สิ่งดีๆอย่างที่เราตั้งใจไหมนะคะเรามั่นใจค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่เรานำเสนอให้กับ ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนร้านเรานะคะ
หมอจะบอกว่าเมนูเมื่อกี้ มันมันคือ Dash Diet แล้วมันก็คือ Plant Based Protein ซึ่ง
ใช่
ซึ่ง Dash Diet ก็เป็นอาหารประเภทหนึ่ง แล้วก็ Plant Based Protein Diet ก็จะเป็นอาหารอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเมนูเมื่อกี้มันได้ทั้งสองอย่าง อ่ะนะ
ค่ะ
Dash Diet เนี่ยช่วยสามารถรักษาคนไข้ที่เป็น Hypertension ได้เบาหวานได้ความอ่าแล้วก็หัวใจหลอดเลือดได้
อืมใช่อืม
ส่วน
อืม
ส่วน Plant Based Protein เนี่ยก็จะได้เหมือนกัน แต่ Plant Based Protein ก็จะเพิ่มในกลุ่มที่คนลดความอ้วนได้ด้วย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นจริงๆแล้วเมนูที่พี่ปิ๊กได้นำเสนอมาค่ะ
อืม
มันเป็นเมนูที่สำหรับได้ใช้กับคนไข้หลายๆกลุ่ม แม้กระทั่ง
อืม
กลุ่มคนไข้โรคไตอาจจะต้องอาจจะต้องจำกัดเกลืออีกสักนิดนึงเราจะใส่เกลือน้อยกว่าของพี่ปิ๊กสักนิดนึงค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็สามารถที่จะ adapt เมนูนี้สำหรับคนไข้ที่เป็นโรคไตได้แล้ว
สีก็ครบละเป็นของใกล้ตัวแต่ไว้วาระหน้าละกันนะคะอันนี้เป็น plant based เมนูตัวหนึ่งเลยล่ะค่ะที่ที่สามารถที่จะ ทำได้ง่ายๆมากๆแล้วก็มีสีครบตอบโจทย์ทุกมิติเอาไว้เป็นวาระหน้านะคะโอเค